สวัสดีครับผมนนท์ตุ่นแชนเนล มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเด้อครับ กับรายการรีวิวแบบบ้าน ร้านกาแฟร้านอาหารครับมื้อนี้ผมก็อยู่ที่บ้านพานลุยครับตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งบ้านโมเดิร์นสวยๆอีกหลังนะครับเป็นบ้าน ชั้นเดี่ยวครับ งามๆอีกหลังครับ เดี๋ยวผมสิพาไป ถามผู้รับเหมาด้วยนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งรายละเอียด งบประมาณก่อสร้างนะครับว่าสิจักบาท เราตามเข้าไปเบิ่งเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวนะครับ
ครับ ชื่ออัดครับ เป็นช่างรับเหมา
พี่อาจครับ เป็นผู้รับเหมาหลังนี้นะครับ
ของบ้านหลังนี้ แม่นครับ
แล้วผมขอถามนะครับงบประมาณการก่อสร้างหลังนี้จักบาทครับ
เบ็ดเสร็จถึงตอนนี้ก็ ตกอยู่ราวๆ 350,000ครับ
ประมาณ3,500นะครับ
350,000
350,000นะครับสวยงามครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพาผมไปเบิ่งรายละเอียดนะครับว่าบ้าน
ครับ เชิญครับ เชิญเชิญเชิญ
มันมีอหย่างจังเลย อันนี้เป็นแบบบ้านมันเป็นอัน หลังคาจักสเต็ปครับ
หลังคาสเต็ปเดียวครับ เป็น
สเต็ปเดียวนะครับ
มี flat slab แล้วก็เป็นหลังคาทรงโมเดิร์นแผ่นชีต
เป็นสีอย่างครับนี่
สีอันนี้ผมออกแบบมันเป็นออกสีเขียวทึบๆมันเข้ากับ
สีเขียวทึบๆนะ ตัดลายสีสมนะครับเนาะ
แม่นตัดสีส้มแล้วก็
หน้าต่างอันนี้เป็นหน้าต่าง
เป็น หน้าต่างประหลอดครับ
ตลอดเนาะ
เป็น สเปคเดียวกันครับตึก
เดี๋ยวยางมาเบิ่งก่อน
ใส่ในกรุงเทพ
ครับ ยางมาเบิ่งอันนี้เป็นบานเลื่อนนะครับเนาะ
เป็น แม่นครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาด2 เมตรคูณเมตร 20ครับ
2 เมตรคูณเมตร 20นะครับก็สิมีเป็นบันได
2บาน
จักขั้นครับ
ครับ บันได5ขั้นครับ
5 ขั้นเสาเขาเฮ็ดเสาอิหยังครับ
เสาเป็น
เป็น
คอนกรีตเสริมเหล็กครับเป็นเสาเทเข้าแบบแล้วก็เท
เกียรติเสริม เสาเทนะ ครับ นี่ครับสวยงามครับเดี๋ยวครับ จะไป
ตกแต่งด้านหน้าเป็นไม้ฝาแล้วก็
ครับ
เป็นหินทราย
โอ้หินทรายครับ
ครับ
ไอ้ ผนังนี่เขาก่อจากอิหยังครับเป็น
ฝั่งนี้เป็นอิฐมวลเบาครับส่วนห้องน้ำเป็นอิฐแดงเป็นอิฐมอญ
อิฐมวลเบาอ๋อ ประตูนี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
ประตู2 เมตรคูณ2 เมตร
2 เมตรคูณ2 เมตรเป็นประ
ครับ อลูมิเนียมบานเลื่อน
ตูบัตรอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับ
ครับ
ด้านข้างเป็นยังไงครับ
ด้านข้างก็เป็น ฉาบทั่วไปครับฉาบเรียบ
โอ้ฉาบเลือด
ครับ
ข้างบนก็เป็นฝา
แม่นครับเป็นฝ้า
เอียงครับ
ทาสีใหม่
เป็นท่าสีใหม่นะครับ
ครับ
เจ้ายางไว้เบิ้งข้างๆจะเข้ากันครับ
ครับ
ผ้าอ้อมตัวบ้านก่อนนะครับ
ครับ
มีติดแอร์น้ำก่อนครับ
ติดแอร์เรียบร้อยแล้วครับ
แอร์ งบประมาณ350,000นะครับตอนนี้นะครับ นี่ก็สิตั
ตัดบัวแต่งผนัง
ดขางแต่งบัวครับ
ครับ
สวยงามครับ นี่ครับ กระสันเดี๋ยวเขาไปข้างเบื้องข้างในก่อนนะครับ
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวไปเบื้องข้างในก่อนครับมี มันจะมีอย่างเนี่ยอัน
เชิญครับ
ครับ บ้านหลังนี้มันขนาดกว้างยาวส่ำใดครับนี่
ขนาดหนากว้าง4เมตร
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
หนากว้าง4เมตรความยาว
ครับ
รวมแล้ว7เมตร
โอ้
ครับ
4 คูณ 7เนาะครับเนาะ
ครับประมาณ28 ตารางเมตร
โอ้ เป็นฝ้าแบบฝ้าหลุมน้ำเนาะครับนี่
ครับ เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟครับ
ฮะโอ้มีไฟสวยงามน้ำครับ มีพัดลมน้ำพัดลมเอียงครับเป็น
พัดลมแต่ขนาดบานใบเป็นใบไม้
โอ้เป็นใบใหม่
เป็นเนื้อไม้
โอ้สวยงามครับนี่ ชื่อว่ากวางนะครับเป็นกระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องเอียงครับนี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
เป็นกระเบื้อง2ขนาดครับรอบนอกเป็น60 คูณ 60 แคนิโต
โอ้ 60โอเคในตู้
กระเบื้อง ที่เป็น ลายเนี่ยขนาด40 คูณ 40
ครับสวยงามครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น ผมใส่มูลีแทน ผ้าม่านทั่วไปเพราะว่ามัน
อันนี้เป็นผ้าม่านครับ
สะดวกใส่ เป็นมูลีครับตัวนี้เป็นมูลีแม่
โมลี โอ้ติด
ครับ
มันสิกันแสงได้น้ำนะครับ
ออกสีเทาเทาผ่าน
ครับ การต่างๆโอเคครับประดับสวยงาม ห้องนอนมีบ่ครับนี่
อันนี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นห้องทำงาน
โอ้เฮ็ดเป็นห้องทำงาน
ครับ
ก็เป็นห้อง
ห้องทำงานแล้วก็ห้องรับแขก
ครับก็ถือว่าห้องรับแขกห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
คือไผสิเฮ็ดเป็นห้องนอนก็ได้นะครับนี่
แม่น
อยากแล้วแต่ผู้ใดอยากออกแบบอันนี้ก็สิเป็น
เคาน์เตอร์ซิ่ง
โอ้เคาน์เตอร์ซิง
ครับเอาไว้
ล้างถ้วยล้างจาน
แม่นกินกาแฟ
โอ้กินกาแฟ
ครับไว้ต้อนรับแขก
ห้องน้ำขนาดเท่าไรครับนี่
ห้องน้ำขนาด2เมตร10คูณเมตร60ครับ เป็นผนังกระเบื้อง
ก็มีสุขภัณฑ์นี่เนาะครับเนาะ
ครับสุพรรณตกแต่งไว้เพื่อได้รับแขก
ครับ ประตูขนาดเท่าไรนะครับทางเข้า
ประตู70คูณ2เมตรครับ
70 คูณ 2สวยงาม โอเคครับผู้ใดสนใจอยาก มาชมบ้าน หรืออยากมาติดต่อถ้าเกิดไอ้พ่อแม่พี่น้องเขาอยากได้ติดต่อสร้างแล้วก็อยากได้แบบบ้านนี่สิสามารถติดต่ออ้ายได้เลยบ่ครับ
ติดต่อได้2ช่องทางครับตอนนี้มี
ครับ
ทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทางเพจ
เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
เบอร์โทร 089ครับ
ครับ08
184 8142
โอ้ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ
089 184 8142 หรือว่าอีกช่องทางนึงก็เข้าไปเบิ่งในเพจรับสร้างบ้าน
โอเคครับ ครับ
ตัว A A N นี่ครับแล้วก็เลข9เป็น A9 รับสร้างบ้าน
ครับ โอ้รับสั่งบ้านแล้วมั้ง
search ใน Facebook เห็นเลย
ครับมี Facebook นะครับเป็นเพจ
ครับ
Facebook ครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวจังใดผมสิ ลงไว้ ข้างหน้านี้นะครับ โอเคครับมื้อนี้ผมก็มารีวิวให้เบิ่ง เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับถ้าเกิดผู้ใดสนใจอยากได้ ช่างอยากได้แบบให้อ้ายเพิ่นไปออกแบบให้ก็ได้นะครับราคาบ่แพงครับถูกๆครับนี่แหละครับก็ตามที่ผมให้รีวิวมาให้เบิ่งนี่ครับจังใดก็ ขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ที่ พามารีวิวเบิ่งบ้านสวยๆงามจังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนคือกันนะครับขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวยงามมากครับเฮ็ดเป็นที่นอนห้องนอนก็ได้หรือเฮ็ดเป็นที่ทำงานก็ได้นะครับ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนนตุน แชนเนล นั่นด้วยครับขอบคุณครับ